สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเช้านี้น้องฝนจะพาไปชมทะเลหมอกสวยที่สุดในเทอไทยนะคะ แล้วก็ รอบเนี้ยมาครั้งที่สามแล้วค่ะ ไม่ว้าวไม่ได้ เราต้องว้าวอย่างเดียวค่ะ ดูรถทุกคน คนเยอะมากเนาะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีคนนะคะ ไม่ใช่ อันนี้จะมีเหมือนเดิมค่ะ ค่าเข้าคนละ 20 บาท จุดชมวิวมหิกรนะคะ ไปดูกันว่าจะสวยขนาดไหนค่ะ มา โอ้โห สวยมากทุกคน 360 องศาไม่ผิดหวังเลยค่ะ แบบว้าวเลยอ่ะ มารอบนี้นี่สวยมาก น้ำฝนมาสองครั้งแล้วมันไม่สวยเหมือนแบบเนี้ย แต่รอบนี้สวยมาก เหมือนอยู่บนสวรรค์เลยอ่ะ โอ้โห ดูสิ ไม่อยากจะพูดเลยอ่ะ อยากให้ทุกคนมาสัมผัสเองอ่ะ คือแบบมันสวยมาก ใครที่ได้มาแล้วพลาดไม่ได้ก็คือจะเป็นข้าวปุค่ะ พี่ๆ ค่ะ ข้าวปุกำลังร้อนๆ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้แผ่นละ 10 บาทเองค่ะ กินไปด้วยชมวิวไปด้วย ตอนนี้แดดเริ่มออกมาแล้วนี่ ข้าวปุก็คือแบบหอมหอม อร่อยเหมือนที่น้ำฝนตำเลยอะ <laughs> เช้าๆ แบบนี้อากาศก็คือแบบ ไม่ผิดหวังเลย อีกอย่างหนึ่งคือข้าวปุก็อร่อย แล้วก็เดี๋ยวเช้านี้เราจะกินมาม่ากับข้าวปุเนี่ยแหละค่ะ มันยืดมากเลยเนี่ย หอมมาก แบบนี้เลย แล้วก็วันนี้ก็มีคนมาพักเยอะอยู่นะคะเนาะ มากางเต็นท์มาอะไรอย่างเนี้ย เยอะเลย ไม่ว่าจะซ้ายขวาเต็มเลยค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่มาแล้วมาถ่ายรูปสวยๆ กับก้อนหินตรงนี้ได้ค่ะ สวยงามมากๆ เลยนะคะ ตอนนี้ก็เวลาจะ 8 โมงแล้ว หมอกยังไม่หายเลย แต่อันนี้แดดออกแล้วค่ะพี่ๆ หมอกแบบสวยมาก ไม่ต้องไปไกลเลยนะคะ ขึ้นมาแถวดอยแม่สลองได้เลยค่ะ 360 องศาจริง วิวแบบหลักล้านมาก สวยงามมาก แล้วก็ค่ากางเต็นท์ก็คนละ 100 บาท แล้วก็เต็นท์ก็เอามาเองได้นะคะ ยังไงบ้างคะ เช้านี้ให้ชมบรรยากาศสวยๆ วิวหลักล้าน ในบนดอยบ้านเรานะคะ พี่ๆ ใครที่อยู่ในเชียงราย อยู่แม่จางอะไรอย่างเนี้ย มาเที่ยวกันได้นะ สวยมากนี่ค่ะ เขาก็เอาเต็นท์มากางนอนอะไรอย่างนี้เนาะ มาตั้งแต่เมื่อคืนอะไรอย่างเนี้ยค่ะ อยู่ในเมืองขึ้นมานอนอย่างนี้เลยเนาะ กางเต็นท์เนี่ย เต็นท์เราเอามาเองเลยนะคะ มันจะได้ประหยัดเนาะ แล้วก็ค่ากางเต็นท์เนี่ยคนละ 100 บาท อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเช้านี้ก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ ก็พาชมวิวสวยๆ รอบนี้มาแบบว้าวมาก ปกติมาแบบไม่ว้าวค่ะ ว้าวเลย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ พี่ๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย